แป๊บนึงแม่
หนูอยู่จริง ๆ หรือทีมงานเซตให้
แม่อยากเห็นรถจริงหนูปะ
รถจริงโหดกว่านี้หรอ
จะอยู่แถวๆตรงนั้นอะ
อยากเห็นน่ะ
หนูไม่เก็บของทิ้งเหรอลูก
เมื่อวานนี้เก็บแล้วเล็กน้อยแต่ก็ยังรกอยู่ไม่เลิก
หล่อรถจริงโหดหรอ
อันนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของรถจริงหรอ
เข้ามา
อ๋อเราขอบอกตรงนี้เลยนะเราบอกว่าเราจะพักจาก English Room เพราะเราไม่มีเวลา
ใช่
และลองดูสิว่าเราเอาเวลาไปทำอะไร
อ่ะ lip sync พี่ลูกกอล์ฟต้อง lip sync ตอนเนี้ย
เริ่ม
คุณแม่สวัสดีจ้าหนูมาแล้วจ้าแม่จ้า
ทุกคนแม่
หนูหนูซดเต้าหวยเลยเหรอ หนูไม่ใช้ช้อนเหรอ
คุณลูกกอล์ฟไม่ให้ใช้รอด
ดีไหมก็แค่นี้
เอาน้ำหอยที่แกะออกมาแล้วก็ลองผักแล้วก็ใส่น้ำจิ้มประมาณนึงแล้วก็ใช้มือ
อืมอืม จริงๆอ่ะอีนี่ก็รู้ว่าเป็นคนใช้ชีวิตง่ายจริงๆ เอาเงี้ยฉันกินอะไรก็ได้นะ โอ๊ยไม่จริงว่ะ <laughs>